สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับมื้อนี้กันนะครับ มาหว่านข้าวพี่น้องหลังจากมื้อนั้นพาพี่น้องเฮามาเบิ่งไถหุดนะครับแล้วก็มื้อนี้สิปลูกบักฮุ่ง นะครับ แขกดวนนำเนินนะครับ ผมนี่ตอนนี้ผมกำลังขุด ขุดล้อซ้ำเพิ่นหว่านข้าวแล้วนะครับ ผมก็สิขุดล้อหมู่เลย มันดินซุยดีดีนะครับกะสองเก้านะครับ ผมสองเก้ากับประมาณเมตร สองเมตรนี่แหละพี่น้องสองเก้านะครับ แค่อันนี้แหละปลูกประมาณนี้นะครับ ไปนะครับอันนี้ก็ที่เพิ่นหว่านข้าวอยู่ทั้งพุ่นแล้วก็มีนะครับ กำลังหว่านข้าว อากาศดีครับพี่น้องมื้อนี้ ข้าวหอมมะลินะครับ สิบห้าถุงน่าจะพออยู่นะครับ ปีกายได้ซื้อเขานะครับเขาเขาปลูกแต่ปีนี้บ่ได้ซื้อหรอก นะครับ หว่านข้าวเสร็จก็สิปลูกบักฮุ่ง หม่องเขาเจ้าเฮ็ดคันเทนานี่แหละ ปลูกพอได้เหลือคนหลักนะครับ หรือว่าถ้ามันเป็นหน่วยก็จังสิดีนะครับ บรรยากาศดีนะครับเหลือคนหลักก็ยังดีกว่าเฮาบ่บ่มีกินนะครับ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้อยู่ อยู่นี่นะครับเพราะว่ามันห่างกันยี่สิบโลพุ่นล่ะ แต่ว่าก็สิปลูกไว้นาอยู่ประมาณเป็นร้อยๆต้นนะครับ เมื่อวานก็ไถเรียบร้อยนะครับแล้วก็สิเอาไปปั้นปั้นปลูก แต่งดีๆแล้วก็ ปั้นปลูกนะครับ เฮ็ดเป็น เพราะว่าบางครั้งเราบ่ค่อยมีเวลาปลูกพืชอายุสั้น แต่บักถั่วก็สิบ่ทิ้งนะครับบักถั่วบักหยัง แต่ว่าพวกบักพริกนั่นบ่บ่ค่อยจะได้ปลูกหรอกครับมันเบิ่งยากแน่อยู่แต่พวกบักเขือก็น่าสิปลูก อยู่ นี่ก็จะเป็นเบี้ยเบี้ยมาจากจังหวัดพิจิตรนะครับแขก แขกนวลดำเนินนะครับผมนี่ สั่งเพิ่นมานะครับ สิบบาทนะครับต่ออัน ปลูกหลุมละสามต้นเลยนะครับตัวนี้ พอเพิ่นเฮ็ดมาให้เฮาเป็นใส่หลุมใส่หลุมเพิ่นแพ็กมาให้อย่างดีแต่ว่าอยู่นะอยู่นี่เอามาสามนะครับ อยู่นาเหลือสอง เฮ็ดเป็นสวนบักฮุ่งไปเลยนะครับ เพื่อได้ขายแล้วก็ ห้ามมันก็สิเฮ็ดร้านตำบักหุ่งบ่ <laughs> คือเดี๋ยวบ่คือดอกผมว่าครับพี่น้อง ปลูกขายพี่น้องเฮากิน ครับ อืม เนี่ยครับมันสิเป็นลักษณะแบบนี้คือบักหุ่ง นะครับพอดีฝนก็สิมาแล้วก็สิคิดว่ามันอาจสิเหมาะเจาะอีหลีนะครับ นี่พี่น้องนะครับเพิ่นกำลังหว่านอยู่ทางพูนล่ะ สิบสองไร่นะครับ ปีหน้าก็จังสิลงอ้อยแล้วก็สิเหลือไว้แต่ฝั่งนี้เห็นแตนากิน นะครับอันนี้มันได้ขายเพราะมันเหลือกินหลายโพดนะครับก็สิปลูกอ้อยปลูกแล้วล่ะพี่น้องขาดทุนไปแล้วนะครับ บรรยากาศนะครับบรรยากาศ หว่านข้าวนะครับเดี๋ยวที่เก็บบรรยากาศข้างหน้าให้เบิ่งนะครับเดี๋ยวจะให้ผมกลหลุมไปก่อนนะครับ นะครับแต่บรรยากาศนะครับว่านเขาพี่น้อง ว่านทั้งปีก็เก็บแล้วแล้วนะครับ แล้วก็ปั้นน้ำก้นนะครับเสร็จแล้วก็สิได้เฮ็ดปลูกอันนี้ก็ผมก็ปั้นแล้วนะครับว่าหั่นนี่ นะครับเก็บมุม นี่ก็ท่านได้เก็บมุมเลยนะครับ เก็บมุมอีกนี่ก็ เรียบร้อยนะครับผมตัวนี้ ปั้นเอา นะครับ แข็งแข็งพี่น้องปั้น ก็สินั่นเติบมันมันแข็งนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตมเนี่ยยากกว่านี้นะครับดีอยู่มันแข็งแล้ว ก็ไคแน่กว่าตมนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นน้ำเลยก็ไคแน่นะครับ <laughs> ก็สิบสองไร่บ้านเบิดนะครับ แล้วก็ที่ปลูกบักฮุงต่อเลยนะครับตามฝนลงน่าจะลงอยู่นะครับฝน เป็นบรรยากาศพี่น้องครับเบิ่ง เดี๋ยวจะไปก้นหลุมมันนี่ก่อนพี่น้องปลูก บักฮุงกันเด้อนะครับ นะครับวานบ่ทันแล้วพี่น้องไปเอาเขามาอีกเขาบ่พอนะครับเอามาอีกเจ็ดถุง นะครับนี่ ให้นั่นปั้นไปเฉียวนี่คือวานบ่ทันแล้ว ให้นั่นวานบ่ทันแล้วติ
เครื่องถุงเลยละเรื่องเครื่องถุงเลยละ
โอ้ เอาคือว่าปั้นหมู่อันใดอันนั้น ปั้นเดี๋ยวนะครับมันเป็นดินเหนียวพี่น้อง นี่แหละ พูนนะครับเดี๋ยวเหลือให้นี่แหละ นี่แหละพักเที่ยงกินข้าวกัน บูคือบ่น้ำแข็งนาย บ่เจ้าใส่แล้วติ
เอาถาดแตงโมมาก่อน
พักเที่ยงกินข้าวโอ้ยยาว
เอาลูกหยดก็มาเห็นมาวานจ่อย
เป็นไปทางไหนคุมหมดแล้ววะ
เพิ่นไปไถ
แล้วยังกินแน่เนาะนี่เนาะพี่น้องเนาะ
เอาพวกกัน
บอกเร็วๆ
ตาปลาดุกก็มาว่านได้ละมื้อนี้
หืม
มันขึ้นมา
โอ้ลมดี ไปไหมยายหวานไปกวนหมู่ไหม กินฟ้ากินฟ้าไปหวานตัว
โอ้กันแล้วเนาะเพิ่นจะจ่อเนาะ
เขาจะได้ปั่น
เพิ่นนั่นมา
มันเหลือให้หนึ่งแม่นบ่
ทุกไปขี่รถไถมา
นี่ก็ เลี้ยงหัวหมูลงน้ำนะครับ มื้อแลงก็กินหัวหมูตัวเจียวนี่เห็นบ่ เฝ้าบ้านตัวเฝ้าบ้านเฝ้าไปก้นเฝ้าไปจ้างเออนั่นอย่าเฝ้ากินเถอะเหล้ายาปลาปิ้งนะ
เพราะเพราะบอกกินน้ำแก้มด้วยหลาน
อืม
ป้าวานรถ อันบ่รอคนวานวันนี้ผมปั่นแล้ว
บักเขียคืนกรอบๆเดี๋ยวยายพินแล้วเพาะเบียร์แบบหมูนี่
ของเยอะเปียกไปทั้งคุณ
โอ้ย
เขียขึ้นกรอบ
กรอบอีหลีเด้อันไหน
บัดนี้เอาไปขายตลาดขายได้สองเวลา
ไปหยัง
จัก ได้ลูกยิงมันนี่ไง
นั่นเป็นยังไง
แล้วค่อยไปอบอันนั้นกิน
จักแล้วหมูเขาแล้วเขาเขาบ่ตื้อแล้วเนาะ
เอาต่อไปขายย้ำมัน ในบ้านในหมู่
โอ้ยเดี๋ยว
บ่
เอาหนังหน่อยยิ้มหน่อยดิ
กินตอนแล้ว
เดี๋ยวนี่นะ
ปิดไปก็นอน
ไปเลี้ยงเขาไปย่างหัวหมูเขา
อยากกินเปิดเอา
กินขวดเอา
เพียงนึงเอา
อยากเมาลิ้นเอง
เดี๋ยวฝากโซเนี่ยเด้อโซระยะมันเป็นโซจริง
ถ้าดินทรายก็ปั่นลิดๆไปเลยเนาะ
เอออันนี้ข่อยคือหลาย
เช็คนอตไอ้ลอตเตอรี่นี่เด้อ
ระยะเด้อ โซระยะเด้อโซจิ๋ว
โอ้ยเอามาพะนะเจ๊กอยู่เนาะ
ดูท่ายังโดนแท้
ใบหนึงบิด มันเจอกันงัดบิดแกง
บ่เล่นบ่ได้ถึงมันตัว
ว่าเรียกเอาใบดีๆมาอยู่เนาะ
เอาว่ามาเด้อ
สวนทิ้งเครียดนี่ยัง เสาเข่าเสาน้ำแล้ว
บ่เซา
โอ้เสาตะเขาสิบ่ได้บอกพี่บอกน้องเราซะดิ
ผมบอกผัวมันนะ
เนาะ
มันบ่ตายมาไงเด้เต้าแต่เขานะน้ำกินเทละหา
พระเยซูเราก็ไปหวันเด้ เผาหวันเด้ยายพินเราอยากได้หยังนอ
ผมบอกผัวเพิ่น
ไว้เดี๋ยวบอกบอก
เขาขอเขาน้ำแล้ว
โอ้ไป
แม่เจ้าเขาน้ำแล้ว
เอ้า
น้ำบ่เต้า
พระเยซูเราก็ได้บังไฟสามบังผลหวันน่ะยายทิยายพินเสียวหยังเหรอ
เมียหัวมาบังรุน
เบียร์เด้เนาะ
หมอลำ
เบียร์นี่รู้อีกตุกหนึงไปเลยเหรอเบิ่งทรง
หมอล
โอ้หมอเรามักหมอลำ
กินแล้ว
หมอลำขอเข่าแต่แล้วยายพิน
ยาวิธี
ำเจนั่นล่ะเจที่ประวันจ้างมาประวันเจที่ประวันจ้างมาเห็นไหม เขาแก๊บกับเราเลยเด้เรามา
อืม
บ่อยู่กันนี่ตายหลายเลย
<laughs> อันนี้เป็นหน่อไม้บงหวาน เอิ้นสร้างมนต์นะพี่น้องบ่บ่ปานใด
เพิ่นคือน้ำเฒ่าพ่อใหญ่นั่นเออก่อนสิมากันเพิ่นเว้าอยู่
ผู้ใด
เพิ่นคือน้ำพ่อใหญ่จอยพ่อใหญ่จอยตะลุกมองถือเรียกแสนหนึงเนาะ
อืม
ให้ทุกคน
อืม เพิ่นว่าอันคันมันกูไปกูก็ได้ถึกเป็นแสนคือกันกูก็ได้รุ่นหนีเด้เพิ่นว่าจังซี่อืม
ยังยังอ่ะ
เออ
เพิ่นเว้าอยู่ว่าหั่นแหม
ฝาโลงกันหรอก
ก็เลยว่าว่าบ่ปากหรอกว่าก็ซื้อๆอยู่นะเพิ่นก็ฟังเพิ่นเว้าอยู่นั่นล่ะ
ให้บ้านพากันร่วมทำบุญมันบ่
เออ
อืม
เราก็เลยให้คุณให้บ้านด้วยกัน
บ่เลี้ยงเรียกแล้วพี่น้อง
เออเพิ่นเว้าเรื่องเลข
บ่เลี้ยงเรียกฝาหลวงนอนบ่หลับเลย
เมื่อปั๊บข่อยบ่ทันได้เว้าหยังนะเพิ่นก็ว่าโอ้ก็กูไปแต่ลูกมอง
โอ้ ย
ได้ผู้ละแปดเก้าหมื่นอยู่ได้อล่ะ
กูนี่ได้เงินใส่หนีได้กูรุ่นหนีอยู่วางสิแหม
ฝาเรียกฝาหลวง อืม
แปดเก้าหมื่น
กูถือค่าก็เท่าบักจ้อยอีกวางสิเนาะ
เออแสดงว่าคิดน้ำแนวเดียวนี่
อืม
เออข่อยก็บ่ปากข่อยก็เซยอยู่ข่อยก็
ฮะ
นี่แหละบ้านบ้านตะจันเนาะเลขหนึ่ง
ว่าโอ้
ผู้ก็บอกว่าไปหาผู้บ่าวเจ้าเนี่ยวางนี่ล่ะ
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหกเต็มเต็มเลย
โอ้บ่ได้ได้ โอ้บ่ได้ได้เมียดอกไว้จ้อยเพิ่นมาเบิ่งเมียเฒ่าเด้เพิ่นว่าเมียเฒ่าว่าห้องเท่าไหร่ว่าแสนหนึ่งบ่ แต่ว่าปานนี้ก็ได้
แล้วว่าเมื่อวานนี่ว่า
เงินแสนนี่เดียวบ่บ่
เราแดงเดียว
ได้เก้า
อืม
จ้อยได้ด้วยเนี่ย
หมื่น
เดี๋ยวนะบอเราแดง
แต่ลูกมวง
เดี๋ยว
ลุงลุงนี่ละ
แล้วว่าเราได้เก้าหมื่น
บักแยงเนี่ยบักบักแยงบักพี่ชายมันเนี่ยบักแยงบักใจ
แล้วว่าผู้หญิงที่มันหลอกหลอกก็ว่าเป็นหยังเบิดว่าเป็นหยังบัดแต่ได้เมีย
เออ เอาเพิ่นมาเบิ่งแล้วเด้
บรรยากาศ
เนี่ย
เอามาเบิ่งแม่ยายเฒ่าได้มากับพ่อเฒ่าบ่หงนานะยกเฒ่าไปใหญ่นั่นนะกินเหล้าดีนะไปใหญ่
เออ
บักนมตู้ไง
อิหยังวะ
บ้านไหน
แต่ลูกมองนี่นะ
เป็นหยังแล้วว่าเมื่อวานเมียเฒ่ารอเงินก็บ่เป็น
พี่สายไปเอียงอ่ะ
น้องซ้ายเฒ่าเอียงติ
พี่สาย
ไปจ้อยน้องซ้ายดูว่าไปเอียงมันคน
บักน้องแดง ไอ้นักเรียนรถครูน่ะบักนมตู้น่ะมาบักเงี้ยเบเท่าน่ะบักนมตู้ขับรถน่ะ
เออมาเบิ่งเถิงล่ะ
โอ้มาแต่หลายแต่
อืม
ทานมา
โดนเติบแล้ว
ตำ
เรียนแล้วล่ะ
มักตำบักเตียง
เรามีเงินได้บัดนี่
เออ เพิ่นว่ามาให้ไปยันพามาคุยสาวมันนี่แม่เฒ่ามันห้องแสน
โอ้มันถึงเลขดิบักมันถึงเลขเนี่ย
มากล้าตำแซ่บย่าน
หนึ่ง
เออ
ตึกใส่ดู
เราได้เก้าหมื่นหนึ่ง
ผมบ่เห็นเดี๋ยวมาปลูกบักฮุงเลยมื้อนี้นะเฮ็ดเฮ็ดแต่เปิดลำลำบักฮุงเลย
เขาบอกกันอยู่วัน
คลิปใดก็ใส่
อืม
เจ้าได้ผัวแท้แต่ดอกเพราะว่ามัน
คลิปมือรอบใดรอบใด
อืม
มีเงินแสนเราก็เลยว่าพี่
กระต่ายตะกุตำบักฮวงว่าที่ ปะกุตำแซ่
บ่ปากกันวัด
โอเค
บไป
แม่เฒ่านะ
พี่น้องนะกินข้าวกันพี่น้อง
บ่นี่ ผมสุรนกูอ่ะ
อืมบรรยากาศดีขนาด
เขาทีหนึ่งอ่ะ
แม่เฒ่าว่าปากวะเจ้าได้ผัวแท้แต่ดอก
แล้วว่าแล้วว่าแต่ได้เมียเบิดเก้าหมื่นเขาเป็นหยังแล้วว่า
เพิ่นมาเบิ่งแล้วมาซื้อฮอดเราให้แม่เฒ่ากินมาเบิ่งร้านเราเด้มาเบิ่งรอบนึงกันเด้
มามาบอ มาบอกดมตู้กูเห็นอยู่ไปหนองไงกูไปงมหอย
มาลากินก
กูบ่งมหอยสนไปบอ
แม่เฒ่าห้องแสนหนึ่ง
กูไปงมหอยสนไปสิงห์บุรีไปเผาเขาแค่น นั่นละมือเดียวนั่นแหละแต่ว่ามันมาอยู่มาแรง
แม่เฒ่าห้องแสนหนึ่ง
มันแดดอยู่อย่าเฝ้าแก่หลายๆเด้อเขาแดดก่อน
บัดนี้เป็น นัดแม่เฒ่าว่าเดี๋ยวมาแรงมาใหม่สินะกิน
เอาพอเลยลุงพอเลย
บ่ได้แพงเนี่ยให้กินอยู่แต่ว่ามันแดด
เท่านี้เราจะไปเก๋ๆ
เออก็ยังว่าเดี๋ยวยังให้นี่ดิเนี่ยนี่ดิ
แล้วให้เดียวแล้ว
หลุมมุมนั่นล่ะมุมที่เขาบอลเหมือนกับไผ่นั่นล่ะเออ
เออจังว่าน่ะมันเรียนประมาณกันสองเออเดี๋ยวลุงจะแบกไปพุ่นถุงหนึ่งนะครับไป
เกี่ยวว่าได้ปั่นนั่นบ่
บ่บ่
แบบไปถุงเดียวก่อน
เอาคือว่าปั่นเหรอ มันเหลือฟังใด
ปันก่อนเลยบ่มันก็เดี๋ยวสองให้นั่นล่ะมันปันมาโดนหรอก
อ๋อมันคือว่าปั่นก่อน
อืม
เอากินเขากินน้ำก็สะดวก
มันปันมาโดนหรอกกันนี่ปันนั่นน่ะ
บาย
ตำบุญน็อตงัดกันแล้วก็มานี่กะ
อืม
ย่านย่านมัน คนบ้านประธาน
โอ้อย่างคนบ้านบ่ทัน
อืมเจ้านี่ก็รอได้กันมันตั้งใจปันโอ้ยพวกปัน
อืม
นั่นนะบอกว่าปีหน้ามาเป็นร้อยคนหมดเลยอีหลีบ้านไปหน้าเดี๋ยวรถ
ก็มุมมัน บอลบอลประกันหลายมุมมันน่ะปั้นไปนานแล้วก็ถอยหลังแง่มาปั้น
นี่พัน
คักดอก
ย่ำมุมตรงไหนมัน
เออ
บ่นี่
ยาไม่เสียได้แก่
โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปเฮ็ดเวียกกันต่อเลยนะครับ
ขาสั้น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 
อืม ของก่อนฟังมันเนี่ย
ขาสั้น ไหน
คิดน้ำปล่อยใหญ่เอียง
คนกินน้ำไปใหญ่จอยไปใหญ่จอยสึกเรียกแขนหนึ่งมันเนี่ย
เขาติดเขาติด
คนโลกยุ่งหันนะ
เริ่มขุดหลุมแล้วนะครับแล้วก็ ตลอดละมั้งนะครับแล้วก็ที่ขุดฟังท่านนั่นอีกนะครับผม ขุดทิ้งไว้นะครับแดดคิดว่าฝนที่ตกปะเทียนบ่ตกพี่น้องเด้อ ก็เดี๋ยวดูเอ้ยเอาต้นมันไปช้ำไว้ก่อน นะครับ เพราะว่าปลูกเลยบ่ได้มันแดดแห้งเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้มันนั่นนั่นนะครับพี่น้อง ไอ้ เดี๋ยวมันที่เหี่ยว เดี๋ยวฝนลงฝนตกเดี๋ยวผมเอามาปลูกเลยนะครับ คนขึ้นรถมาปลูกเลยล่ะ ถ้ามันปลูกตัวนี้บ่ได้ดอกมันเหี่ยวตายเบิดก็หล่อแท้ๆล่ะ เดี๋ยวฝนลงให้มันหงเขาก็มาจอกๆขึ้นปลูกรถ ถมแยะๆจักหน่อย ปลูก พออยู่ดอกครับ
วานนั่นนะไม่นะ
อืม
ไม่กะว่าง่ายๆลงมันนั่นนะ
อืม
ตั้งปุ๊บลงสินะกันฝนลงนะ แล้วก็ทิ้งปั๊บทิ้งปั๊บลง
มัน ซุ่มมันเกิดดีแท้มันเป็นดินดำนะครับผมพี่น้องพุ่น ผมปั้นกับปั้นนะครับ เหลือสองไฮบักใหญ่เด้พี่น้องที่สองไรอันนี้เรียบร้อยแล้ว นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาน่าจะประมาณยี่สิบถุงสิบห้าถุงมาพอได้แลนกับเดียวนะครับ ต้องหัน นะครับพี่น้องเอาค่อยติดตามเบิ้งนะครับผมกินข้าวกินน้ำเสร็จแล้วก็ที่ลงต่อนะครับ นี่ครับเหลือให้เดียวซ้ำนี่แหละอันนั้นก็เหลืออยู่น้อยเดียวนะครับที่ได้ปั้นทั้งนี้ต่อเลย พี่น้องนะครับ ทั้งที่แล้วพี่น้องวันหลายคนอยู่นะครับ หาหกคนนะครับแล้วนะครับเรียบบ่หลาย ปั้นกับปั้นไปนะครับ นะครับก็ติดตามเบิ่งนะครับ บัดมันโป่งพอละเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับเด้อ นะครับ แดดแห้งมื้อนี้ลงบ่ได้นะครับแต่สิก้นก้นหลุมไว้ได้อยู่ แดดมันแห้งโพดผมยัน เบี้ยบักฮุงมันมันตายนะครับบาด มื้อเช้าคือจังฝนมันสิตกแล้วครับแต่ตกบ่ายมามันแดดออก ถ้าคือจังมื้อเช้ามันก็โอเคนะครับเพราะว่าผมจะ ผมจะบ่ได้มารดน้ำนะครับผมจะอาศัยว่า ถึงหน้าฝน แล้วนะครับก็ ฝนลงก็มันสิดีกว่าเฮารดน้ำนะครับ เดี๋ยวมื้อใดฝนมันลงก่อนนะครับจังสิได้ มาปลูกแต่สิขุดหลุมไว้ก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะจังไปเบิ่งกันว่าผมจะพาไปเบิ่งหยังนะครับ นะครับอยู่สวนเกษตรนะครับพี่น้องก็จะไปเบิ่งกันกาที่ปลูกบักฮุ้งคือกันนะครับผม คลิปต่อไปก็เดี๋ยวจะเอาโรตารี่นะครับไปปั้นปลูกบักฮุ้งอยู่อยู่สวนนะครับไถไปแล้วเมื่อวานนะครับ ไถไปแล้วเรียบร้อยก็ เหลืออยู่นาอยู่ประมาณเป็นสองร้อยต้นนะครับ คือสอง สองร้อยถุงนะเอามานี่ก็สิพออยู่ดอกพอเดือนนี้พุ่นละ แต่ว่าเดี๋ยวไปพัก ไปก่อน เสร็จแล้วก็จังสิได้ปลูกนะครับให้ฝนลงก่อนฝนมันลงสองรอบสามรอบแล้วพี่น้องแต่ว่ามัน มันแดดแล้วนะเห็นบ่มันแดดมันออกแล้วเดี๋ยวใบมันลวกนะครับ ต้องปลูกเวลาครึ้มฟ้าครึ้มฝนหรือว่าฝนรินๆนี่ครับติดอย่างดีเลย นะครับโอเคพี่น้องเนาะจะมา ติดตามกันคลิปหน้านะครับ